สวัสดี สวัสดีฮะ สวัสดีวันนี้เราก็จะมาเล่น Minecraft EP 2 ตัวไหนอะ นี่ไง หรอ เราก็ได้เล่นภาคที่มีชีวิตแล้ว อม เฮ้ยเกือบตกเกือบตก วันนี้เราจะมา เอาไม้เพื่อไปทำ อะไรก็ได้ที่เรามีตอนนี้ เรฟ โอ้ยาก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  ฟันไปเรื่อยๆอย่าเพิ่งสุดต้น เราก็จะมาปลูกต้นไม้อะ ปลูกข้างๆกันนี่ค่ะ นี่เลย เราก็จะมา เผา โอ้ไม่ดีกว่า มาแลกของ เอาอะไรอีกเนี่ย เอาอันนี้ แล้วก็ข้าวขดาบ อันนี้มันมีเพชรด้วย เราก็จะเปลี่ยนชีวิตเพื่อวางของไว้ถึงจะได้หาง่าย เปลี่ยนชีวิตกัน จะเป็นชีวิตไหน เป็นชีวิตนี้แล้ว แล้วก็ วาง เพชรไว้ ใช้วิธีง่ายๆ มีอะไรอีกปะเนี่ย เสร็จแล้วเราก็คืนชีวิตเหมือนเดิม ยังนั่งซื่อๆขาด มาเปลี่ยน ภาคกันเลย โอเค พอเซิร์ฟ อันนี้เปลี่ยนชีวิตกลับไปกลับมาเพื่อหาของ ไม่อยากหาในป่า ลืม ทำไมฉันต้องลืมนี้ด้วย อ้าย อะไรที่ได้มาหายหมดเลยเหรอเนี่ย หายหมดเลย ตอนนั้นลืมไปเก็บ อู้ตายแล้วลืมเอาไปเก็บ แต่เรามีเพชร เพชร เพชร แบบหายากมาก ขุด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  อ้าวแตกก็ธรรมดา โกหกดีหว่า โหไม่ได้เลย นี่ก็ไม่ได้ โหอะไร เอานี้3 อัน <laughs> 3 อันนี่หายหมดเลย <laughs> เราก็ต้องมาหาไม้อีก ขึ้นบ้านไงเนี่ย เราก็ต้องหาทางเข้าบ้านให้ได้ นี่ เข้าบ้านกันเถอะ เราจะไปเอาต้นไหนอ่ะ มีแค่อันเดียว โอ้ไม่นะ เราก็ได้3 อันละ แล้วก็จะเดิน แต่เราจะเอามาแลกของ โอเค เราก็ได้แล้วเราก็เก็บ ของ นี่ เผาได้ปะเนี่ย ไม่ใช่ ตอนนั้นเห็นอยู่เข้าไป อันนี้มาจากไหนเนี่ย รูปภาพ มีรูปภาพสี เราหาของไม่ได้เยอะนะคะ นี่ค่ะ เราก็หาของไม่ได้มาก ลาไปก่อนนะคะกับคลิปนี้ คลิปนี้จะเล่นไม่นาน เปลี่ยนชีวิตหาของ ค่ะบาย อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ กดไลค์ด้วยนะคะ อย่าลืมกดติดตามนะคะ บาย